สวัสดีค่ะ วันนี้มาเก็บยอดฟักทองนะคะ ดูฟักทองมันหน่วย มันออกลูกออกผล มันหน่วยค่ะ หน่วยตลอดแนวค่ะ เห็นไหมคะ ยอดอ้วนมากค่ะ มันมาที่นี่ค่ะ ที่ต้นมะเขือ มะเขือก็สุกเยอะมากค่ะ กินไม่หวาดไม่หวั่นค่ะ นี่นะคะ ฟักทองค่ะ ยอดฟักทองค่ะ กินไม่หวาดไม่หวั่นนะคะ ยอดมันค่ะ เอามาขึ้น มาขึ้นตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มันมาขึ้นตรงนี้ มันขึ้น มาเด็ดยอดฟักทองค่ะ นี่ค่ะ จะไปคั่วใส่ไข่ดี หรือว่าจะเอาไปแกงดีเนาะ มาเก็บยอดฟักทอง เอาไปคั่วใส่ไข่หรือว่าเอาไปแกงใส่เนื้อวัว อ่ะ เดี๋ยวก็ค่อยตัดสินใจนะคะ ว่าจะไปทำอะไรกิน เนี่ยค่ะ ปลูกฟักทอง แล้วก็เก็บกิน ช่วงก่อนก็เก็บเอาลูกมันไปแกงไปทำอะไรกินบ้าง ที่ปลูกชุดก่อนก็เอาไปแกง เอาไปทำซุป เอาไปบวชชี ไปทำสารพัดเมนู ไปนึ่งกับน้ำพริก เอาไปบวชชีฟักทอง เอาไปแกง เอาไปลวกกับน้ำพริก นึ่งกับน้ำพริก ลาบปลา สารพัดประโยชน์ค่ะ ฟักทองนะคะ สารพัดประโยชน์นะคะ ไปทำเมนูอาหารได้หลายสารพัดประโยชน์นะคะ เอาไปทำได้หลายเมนูมาก นี่มาเก็บนะคะ มาเก็บดอกฟักทอง มาเก็บดอกฟักทองและยอดฟักทองค่ะ นี่ก็มันจะขึ้นค้างใหม่ เอามาขึ้นค้างใหม่ เอามานี่ละค่ะ นะคะ มาเก็บยอดฟักทองค่ะ อันนี้ มาเก็บยอดฟักทองค่ะ มาจะไปทำอาหารกินนะคะ ไปทำเมนู มีประโยชน์มากค่ะ ปลูกฟักทอง ลูกแก่ของมันก็ไปนึ่ง ไปทำกล้วยบวชชี ไปนึ่งกับน้ำพริก นึ่งกับลาบปลา นึ่งกับ กินเฉยๆก็ได้นะคะ แล้วก็ยอดมันก็กิน มียอดทั้งดอกทั้งยอดมันก็เอาไปแกง เอาไปใส่แกงแค แกงผักรวมอะค่ะ แกงแค แกงเลียง แกงอะไรก็ได้ แกงแคหรือว่าเอาไปแกงสำหรับมันใส่ แกงใส่ เอาไปแกงใส่เนื้อก็อร่อยนะคะ แกงใส่ปลาแห้งก็อร่อย แกงใส่ปลาดิบก็อร่อยนะคะ แล้วก็เอาไปลวกกับลาบปลา ลวกกับน้ำพริก สารพัดประโยชน์ค่ะ กินแล้วมีดีต่อสุขภาพ เราปลูกเอง ไม่มีสารเคมีค่ะ ปลูกเอง เราเอาเศษอาหาร มากลบกับดิน หรือว่ามาคลุกกับดิน แล้วก็ใส่ต้นไม้มันนะคะ เราเอาเศษอาหารมาคลุกกับทรายเอาไว้นะคะ นานๆไปแล้วก็มันก็เป็นปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ยแล้วก็มาใส่ต้นไม้เนี่ย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะเนี่ย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยค่ะ มันก็สวยงาม แล้วก็ไม่มีสารเคมี ได้กินแบบสบายใจเลยค่ะ ค่ะ แค่นี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็ทำให้มันขึ้นไปข้างบนนะคะ มันก็ออกลูกนะคะ ออกลูกออกผล แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ มันก็ออกดอกออกอะไรให้เราเก็บกินเรื่อยๆนะคะเนี่ย แล้วก็ไปแกงแค ไปลวกกับน้ำพริก ไปทำอะไรตั้งได้ตั้งหลายเมนูเนี่ย มันจะออกดอกออกอะไรให้เราเก็บเรื่อยๆ ดอกออกดอกออกลูกออกผลให้นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็ออกลูกออกผลให้เราได้กินเรื่อยๆนะคะ นี่แหละค่ะ วันนี้มาเก็บ จะไปคั่วใส่ไข่ หรือว่าไปแกงใส่เนื้อวัว หรือว่าแกงใส่ปลาแห้ง แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ